ลืมรหัสผ่านในการโอนเงินยืนยันตัวตนของตัวเองใน Shopee ต้องทำยังไง สวัสดีครับ ก็พบกันอีกนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ห้องอะไรของผมนั่นเองนะครับ ก็ในวิดีโอนี้มีอะไรนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของShopee นะครับ ก็มีหลายคนทักมาถามว่า จะโอนเงินแหละ แต่ว่าลืมรหัสยืนยันตัวตนนะครับ ที่เขาจะมีให้เราใส่ นะครับ ก็จะเป็น 6 หลักถูกต้องไหม ทีนี้พอจะโอนเงินก็โอนไม่ได้ต้องทำยังไง วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ให้เราจิ้มเข้าไปเลยที่ Shopee ก่อนนะครับ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้เรานะครับเหมือนเดิมครับไปที่รูปตัวเรา ตรงนี้นะครับ กดจิ้มเข้าไปเลยนะครับ ปั๊บเข้าไป พอเราจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเจอในส่วนของอันนี้จะเป็นหน้าผู้ใช้นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่นี่เลยครับ ตรงนี้นะครับ ร้านของฉันนะครับ ก็กดจิ้มเข้าไปปั๊บ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะสังเกตเห็นเลยว่านะครับ เรามีเงินโอนเข้ามาแล้วนะครับ ใน Seller Balance นะครับ เท่านี้นะครับ เราจะถอนล่ะทำยังไงก็กดเข้าไปเลย ไปถอนนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยพอเราจะถอนใช่ไหมครับ พอเรากดถอนนะปึ๊บ เราจิ้มตรงนี้เข้าไป ป๊ากเข้าไปนะ เสร็จแล้วยืนยันการถอนนะครับ เดี๋ยวผมจะกดยืนยันการถอนนะ กดยืนยันปั๊บเข้าไป มันก็จะขึ้นมาว่า โอนเข้าบัญชีนี้นะ เงินเท่านี้นะ ถอนฟรีนะครับ มีค่าธรรมเนียมไหมไม่มีนะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งปั๊บเข้าไป พอเรากดขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีรหัสบอกเลยว่าใส่รหัส Air Pay Wallet เพื่อชำระเงิน ชำระเงิน คราวนี้เนี่ยเอาตายหาแล้วลืมฉันต้องทำยังไง วิธีการง่ายๆก็คือให้เราเข้าไปที่ตรงนี้ครับ ลืมรหัสผ่าน ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ ลืมรหัสผ่านปั๊บเข้าไป จิ้มเข้าไป ลืมรหัสผ่านนะครับ ก็จะมี นะครับ ข้อความส่งเข้ามาหาเรา นี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูข้อความ นี่ของ Shopee เขาก็จะส่งเข้ามาเป็นเลขตัวนี้นะครับ ก็คือ 431097 นะครับ เสร็จแล้วก็ ทำต่อไป มันจะขึ้นมาเลยครับว่าให้เรากำหนดรหัสผ่าน เราก็จิ้มรหัสผ่านเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ทำการยืนยันปั๊บเข้าไป เขาจะให้เรากดอีกครั้งหนึ่งให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ปั๊บเข้าไป อ่ะ ได้แล้ว เห็นไหมครับได้แล้ว ทีนี้เราก็จะทำการถอนแล้วต้องทำยังไงนะครับ ก็กด ถอนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับยืนยันปั๊บเข้าไป นะครับยืนยันปั๊บเข้าไปเสร็จแล้วก็ใส่รหัสที่เราลืมเมื่อกี้นะครับเข้าไป แล้วเราก็กดยืนยันเพื่อทำการถอนเงินนะครับปั๊บ อ่ะนะครับเห็นไหมเรียบร้อยวิธีการทำง่ายๆแค่นี้เอง นะครับถ้าเราลืมเราก็ทำแค่นี้เขาก็จะมีรหัสเข้ามาให้เราเพื่อทำการ แก้ไขและถอนเงินนะครับก็รอ ตามที่มีหลายคนจะถามผมว่าแล้วเมื่อไหร่เงินจะเข้า แล้วเมื่อไหร่เงินจะเข้าเนี่ยครับ อ่านข้อมูลเขาข้างล่างตรงนี้ให้ดีก่อนว่า เงินจะเข้าเมื่อไหร่ก็คือ วันที่26นะครับถึงวันที่27ก็คือเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ น่าจะวันพรุ่งนี้เงินก็จะโอนเข้าให้เราแหละ ในเวลาตามที่เขากำหนดนะครับอันนี้ก็คือแค่นี้เองเสร็จแล้วก็ไปที่กลับไปที่ wallet ได้เหมือนเดิมนะครับส่วนวิธีการแก้ไขหรือว่าการ แก้ไขวิธีการแก้ไขที่เราไม่ได้ลืมแต่เราต้องการเปลี่ยนรหัสใหม่อันนี้ผมก็ทำวิดีโอสอนไปแล้วนะครับก็ลองไปดูว่าเอ้ยแล้วจะทำยังไงถ้าเรา ต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านในการโอนเงินใหม่นะครับเผื่อว่ามีคนรู้เยอะอะไรเงี้ยนะครับแล้วเราต้องการเปลี่ยน แบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะครับซึ่งทั้ง Android และ iOS เนี่ยใช้แบบเดียวกันแต่อาจ คำของ ภาษาหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมี เพี้ยนๆนิดหน่อยแต่ว่าใช้คำเดียวหมดใช้หลักการเดียวกันหมดนะครับโอเคเนาะนะครับก็ลองใช้กันดูเพราะว่าถามกันมาเยอะมากว่า ลืมอ่ะไม่รู้ต้องทำยังไงก็เนี่ยครับง่ายสุดแล้วก็ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาหรือว่าอะไรนะครับเนาะนะครับก็ลองใช้กันดูสุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็เหมือนเดิมครับฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเอาไว้เวลาที่ มีวิดีโอใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆจะได้เอาไปปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้เลยนะครับแล้วก็ ท้ายสุดสุดท้ายก็ฝากคอมเมนต์ใต้วิดีโอให้นิดนึงว่าขอบคุณนะครับขอเป็นคอมเมนต์ที่เป็นเชิงมีสาระนะครับเพราะว่า มีบางคนหลายท่านก็คอมเมนต์มาแบบบางทีก็ยังไงเนาะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ผมก็ศึกษาวิธีการทำงานเนาะแล้วก็ลองใช้แล้วก็เอามาสอนก็อาจจะยังไม่ได้เก่งที่สุดหรือเชี่ยวชาญที่สุดนะครับแต่ก็ศึกษาแล้วก็เอามาทำเป็นวิดีโอถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดมีวิธีการที่ใหม่หรือว่าดีกว่าหรืออะไรเงี้ยครับก็แนะนำติชมกันเข้ามาได้ครับผมก็จะได้อ๋อมันมีวิธีนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือผมสอนตามประสบการณ์ที่ผมใช้งานเองนั่นก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับโอเคแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ